สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ eGossip กับผมอิทธิสวัสดิ์รายการที่อัปเดตเรื่องราวสาระและบันเทิงแบบส่งตรงถึงจอคุณครับมาถึงข่าวนี้กันบ้างดีกว่าครับเรียกว่า eGossip ของเราเอาใจคนรักนักช็อปโดยเฉพาะครับพูดถึงเรื่องราวของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนากรุ๊ปเซ็นทรัลทั่วประเทศกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับการช็อปสนั่นสั่นกระแสลด 70% โครงการดีๆจะมีเรื่องราวอะไรบ้างไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยครับ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดหรือ CPN จัดแคมเปญพิเศษเอาใจนักช็อป Annual Sale Attack ภายใต้ชื่อ 12 Day Special 12 วันช็อปสนั่นสั่นกระแส ลดราคาสูงสุด 70%ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลทุกสาขา มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการช็อปสไตล์ยุคดิจิทัล เนื่องจากความแรงของกระแสดิจิทัล มาเป็นไอเดียในการทำแคมเปญเน้นเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ โดยกิจกรรมการดูสินค้าออนไลน์ ผ่านเครื่องมือสื่อสาร พร้อมทั้งการส่งต่อแบรนด์ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยงานนี้ได้ดาราและเหล่าเซเลบริตี้มากมาย อาทิปลื้มสุรบถ ทับทิมมัลลิกา พร้อมดร.ณัฐกิจ ผู้ช่วยกรรมการใหญ่สายการตลาด ร่วมทัพด้วยการขี่เวสป้าจับผีเสื้อ ซึ่งถือเป็นกิมมิคเซลล์โปรโมชั่นของแคมเปญ นอกจากนี้ยังมีการแสดงพิเศษ Beatbox จากทีม Double Tap จากเวที Thailand Got Talent โดยศิลปินหนุ่มที่เป็นครูผู้ชำนาญด้าน Beatbox ทั้งมิดโมด ดารา และหมวดแวน ร่วมบรรเลงเพลงในคอนเซปต์ Check Like Tag Share และเซอร์ไพรส์โชว์กระชากใจของดาราสาวสุดฮอตแพทณปภา และแป้งออนจิรา ในสไตล์สาวฮิปฮอปสุดเซ็กซี่ด้วยค่ะ
เรียกว่าแฟนๆรายการ eGossip คนไหนที่สนใจจะช็อปสนั่นสั่นกระแสก็สามารถช็อปได้ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนถึง 7 กรกฎาคมนี้ที่เซ็นทรัลทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับช่วงหน้าดีกว่าครับรายการ eGossip ของเราจะอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆฮอตๆของวงการบันเทิงเรื่องไหนและสาระความรู้เรื่องอะไรต้องคอยติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วกลับพบกันใหม่ในช่วงหน้าสวัสดีครับ